สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็มา แวะกับทีมงานอาบดีนะครับโยธากิจนะครับ นี่ก็เป็นงานท่อครับชลประทานครับ ก็กำลังปาดนะครับ ไม่ได้ slope เหมือนแรกนะครับที่ผมถ่ายนะครับข้างหน้านู้นก็จะเป็น slope นะครับนี่ก็ ข้าง หลังครับก็ ปาดมันก็จะไวหน่อยนะครับ slope มันต้องไปทีละขั้นนะครับทีละช่องครับเหมือนช่องเลยครับวันนี้ก็ปาดรวดทีเดียวครับเป็น จะเร็วกว่านะครับแต่ว่าถ้าสวยก็ผม จะสวย slope อยู่แล้วนะครับ ปาดมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็ลั่นนิดนึงนะครับ ฝั่งนี้น่าจะทำเหมือนกันครับ ก็เขาทำ ด้านที่ง่ายก่อนครับด้านที่ไม่ค่อยมี เศษ วัชพืชครับหรือว่าต้นไม้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็สุดไปไม่ได้นะครับมีต้นไม้ปิดบังนะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับฝั่งนี้ครับเพราะว่าผมมาตอน บ่าย 3 กว่านะครับพระอาทิตย์ก็กำลังใกล้จะตกนะครับ ก็เลยก็อาจจะย้อนแสงหน่อยครับก็พอดูได้นะครับ ฝีมือมาดูฝีมือนะครับ อันนี้ก็จากที่ผมอยู่ก็ประมาณอีกนิดเดียวนะครับฝั่งนู้นก็จะเสร็จนะครับแล้วก็น่าจะ มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ พรุ่งนี้น่าจะเริ่มอยู่ฝั่งนี้ได้เลย ก็เป็นรุ่น8นะครับ N1 นะครับ N1 นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอ้โห นี่ก็ใส่ฟันธรรมดานะครับไม่ได้ใส่ฟันปีศาจนะครับฟันแหลมนะครับ ใช้ฟันเหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยม คือการสโลปนะครับขั้นตอนการทำนะครับ บางคนก็ มีวิธีแบบไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่แต่ละคนนะครับ ฝีมือครับการใช้นะครับไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ คนเราถ้าจะพัฒนาครับต้องไม่เหมือนกันนะครับ มีแบบของตนเองครับบ้างครับ แต่ว่าก็เอาแบบของคนอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับมาพัฒนานะครับ มันก็อยู่ที่การ แก้ไขสถานการณ์นะครับจะทำแบบไหนนะครับการทำงานนะครับ ไม่ให้เสียเวลาประหยัดน้ำมันมีเยอะแยะไปนะครับ การขับนี้ แมคโครก็ต้องใช้การวางแผนนะครับ ด้วยนะครับการใช้สมองครับ มันสมองของเรานะครับ ความคิดสร้างสรรค์ ทำงานให้ ได้ออกมาอย่างสวยงามครับ อย่างสมบูรณ์ วันนี้ไม่มีคนมาหาปลานะครับ สงสัยน่าจะหมดแล้วหรือเปล่านะครับ วันแรกนะครับโอ้ได้เยอะอยู่นะครับที่เขาบอกนะครับที่ผมถ่ายคลิป ก่อนครับที่ผมถามว่าได้ คนละ 4-5 ตัวอยู่ครับใหญ่ๆครับ จริงๆผมก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับแต่ว่าอยู่ไม่ได้นะครับฝั่งนู้นครับวัชพืชนะครับต้นไม้ใหญ่ๆครับ ต้องอยู่ฝั่งนี้ครับ มีพื้นที่ให้ถ่ายหน่อยนะครับ โอเคนะครับนี่ฝีมือครับ ใช้ได้นะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับคนเราก็ต้องมีพัฒนานะครับ วันนี้ไม่สวยพรุ่งนี้ก็ พัฒนาขึ้นนิดนึงครับสวยมานิดนึงครับ ไม่มีหรอกครับเกิดมาเป็นเลยทุกอย่างครับคนเราก็ต้องมีการฝึกการปฏิบัติครับ ทำมันซ้ำๆครับเดิมๆถึงจะ ออกมาได้ดีครับแล้วก็สมบูรณ์แบบ ไม่มีการลอกนะครับ มีการ เกาแล้วก็ทำให้เหมือนใหม่ครับปาดนะครับ ไม่ต้องเอาคิวดินครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บ ระดับนะครับให้เสมอกันนะครับ เกาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็แกกำลังไล่ ระดับนะครับให้เสมอกันนะครับ ก็มีนูนออกมานิดนึงครับก็เลยต้องไป กวาดนะครับเกาออกก่อนนะครับ ก็ทำงานละเอียดเหมือนกันนะครับ ก็คือใส่ใจในงานนะครับ ไม่ปล่อยให้นะครับนิดๆหน่อยๆไม่ได้นะครับ โอ้ เก็บทุกรายละเอียดจริงๆครับ ไม่ปล่อยเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตใหม่ครับ จะมีไปธุระนิดนึงนะครับ มีจะมาอัปเดตให้ชมใหม่นะครับขอบคุณนะครับรับชมนะครับจนจบนะครับ